นั่นบ่เอาแปดเก้าศูนย์แล้วเอาเลขหลักอ่ะคือเก่า
เนี่ยอย่าเฝ้าให้ผมเขียนก่อน
เออเลขหลักมันน่ะให้ถูกเก่าละ แต่ว่าก็บ่ได้ผิดดอกแต่ที่ที่เป็นตารางนี่แล้วเนี่ยในศูนย์เจ็ดนี่เนี่ย
พ่อสวัย
เจ็ดนี่เนี่ยเจ็ดเนี่ยหนักใจแท้ว่าเนี่ย
ฮะคือว่าหนักใจ
ห้าหกเจ็ดเนี่ยจะเอาตัวดี เอาเจ็ดกับไปเลขดับเขาอีกแล้ว
อันนั้นเลยมาแปด
เลขหลักนี่มะ
ปิดจมูก
หมายถึงสามตัวเลขหลักคือเขา
มาแน่นอนนะสามตัวเนี่ย
อะไร
มาแน่นอน
เออแมน
สามตัวนี้มาหนึ่งตัวแน่นอนคือเขา
มาหนึ่งตัวเนี่ยชนกันที่แปดกับศูนย์เนี่ย
ปิดจมูกหน่อยดิ
มันชนอ่ะ
เดี๋ยวได้ผมเขียนก่อนบาดนี้ก็ได้หยังหลายได้ถามเอาตัวเลขเลยได้นี่บ่นี่
เออตามมันแล้วว่าฟังเสียงแล้ว
เอา
ชุดหลักก็คือแปดเก้า
แปดเก้าแปดเก้าศูนย์
ศูนย์
ที่เปลี่ยนเนี่ยถ้า
หลัก
เลขล่างอะละว่าเปลี่ยนดอกเลขเกียรอะแต่ว่าห้ามบ่ออก
อ่าเดี๋ยวผมเขียนก่อน
สนิทเลยเนี่ย
หลักเนาะ
หมายถึงห้าบ่ออก มันหาหกเจ็ดเนี่ยก้อยเรียกเอาเจ็ดมันเหลือหากับหกตอนเนี่ย มันนี่ยึกยักยึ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 ก
มีตัวไหนก็
เลขล่างดอก
บอหลักนี่ไหมสามตัว
แปดเก้าศูนย์
แปด
เก้าศูนย์เลขบนน่ะ
เก้า แปดเก้าศูนย์
มีแน่นอนเอออาจจะมาบนล่างก็ได้เออบอกไทยแน่นะ
เบยบอกไทยเนี่ย
เออว่าใจเนี่ยนะ
สูตรนี้เป็นสูตรเขย่าโลก
โอ
เอ้อสูตรมันแน่นอนน่ะผิดแน่กะนานๆมันเขาสิจับคู่ถือว่าแต่
อืม
มัน
มันส้นกันเนี่ยนาสิถือกันน้องวันเนี่ย
งวดนี้มั่นใจพอสมควรได้ฟัง
อืม
แมนแปดกับแปดแปดกับศูนย์นี่มันส้นกันน่ะ
วาสนาบ่นี่ แปดเก้าศูนย์ดิ
แมนมันส้นที่ศูนย์เราไป
ศูนย์มาแท้
จักสิมาบ่มา
แต่ว่าในสามตัวนี่มาแท้
มาแน่นอน จับคู่ถือบ่สละ
เอา เลขหลักได้แล้ว อันนี้
จะพอบนเนาะเนี่ย
เฉพาะบน
แมน
ครับ
อาจจะลงล่างก็ได้กับบ่แน่
ครับ
แต่ว่าจับไว้เจ็ดแปดเนาะกับเจ็ดศูนย์ที่จับไว้ให้เพิ่นน่ะ
สามสามตัวดิสามตัวบน
บัดนี้ค่อย ตามตัวบนก็
สูตร สูตรเขย่าโลก
ฮะนี่ละ
สูตรเขย่าโลก
เอาสามตัวบนก่อนมี
ตัวเหลือตัวหนึงไม่ค่อยได้ลืมดอก
ลืมติเอา
ลืมอย่างดีเด้นะ
ลืมสูตรเจ้าของแล้ว
ประสาทประสาทประสาทหลงเดียเนี่ยอันที่เรามันเอาลืมคนเมียแล้วมือ
อ้าว
ลืมหมดเมีย
ลืมมาซื้อเมียแม่ที่นี่บ่
ซื้อเมียกันแต่ว่า
ลืมหมดชื่อเมีย
เออมันเป็นแมงอหย่างมันเป็นอหย่างบ่เนี่ยมันเป็นอหย่างบ่เนี่ย
โอ้เซ็ตเมียบ้ากันแท้ อืม
มันมันเป็นลังมือ
ได้ละเปิดให้เพิ่นเบิ่งดิ
มันเป็นนี่ดี
อืม
มันเป็นแปลกๆเลยเด้อซุมื้อน่ะ
จำได้ปะสามสามตัวอีกอัน
ตามตัวบักตัวใดตัวหนึงอ่ะปล่อยให้ตัวใดก็จำไว้สี่สี่แปดสามนะตัวหนึงอ่ะ
ชุดหนึ่ง โอ้ มีจักมีจักอันสามตัว
มีสองตัวแหม่ตัวหนึ่งมัน
อยู่ในนั้นบ่
สองเอาเอาสองห้าแปด
สองห้าแปดกับสี่แปดสาม
เออข่อยให้ไปเพิ่นสี่แปดสามนั่น
เอาเอาสองห้าแปด
เออสองห้าแปดกับสี่แปดสามถูกต้อง
เออสอง ขอซื้อแมน
หยังก็สองห้าแปด
อ่า
ข่อยจะเพิ่มอีกแน่สันดอก
อ๋อ
สามตัวนี่แหม่
มีเพิ่มอีกถามตัวอีกครั้งนึงเตี่ย
ข่อยจะเพิ่มมัน
อืม
เอ่อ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 บางห้าแปดศูนย์นี่แหม่
อืม
วันนี้เราต้องได้กินแล้วล่ะ
เออห้าแปดศูนย์
สองห้าแปดนี่
สี่แปดสามบ่เตี้ย
มั่นใจแห้งแปดห้าบอก
เออสี่แปดสามตัวตัวนี้บ่บ่การันตีปานใดดอก
เอาที่เพิ่มตัวไหนบัดนี้
อาจารย์มันมาบอกข่อยอีกไหมเนี่ยบักกัน ห้าแปดศูนย์นี่แหม่
อืม
เนี่ยเขาให้มาเนี่ยก็ย่านคนลืมอ่ะ
เขียนแล้วก็เตี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดศูนย์เนี่ย
อืม ห้าแปดศูนย์ที่บัดนี้อีกอันหนึงอ่ะ
แมน
เอาเขียนเลยเนาะ
เออเบนโลดแล้ว
ฮะ
อาจารย์มาสันนี้
ฮะ
อาจารย์มาใส่อาจารย์น่ะ
อาจารย์มาจากกรุงเทพบุญแล้วอ่านตัวอันนี้ว่าตุ่มกันดอกตั้งกี่
โอ้
ตัวใดได้มาตัวใด
แต่ว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดศูนย์
มันหลายตัวแท้
อ่าสามตัวบนนี่น่ะผมว่า
โอ้
เอาเพิ่มอีกตัวหนึง
ไอ้สามตัวนี้น่ะ
ห้าแปดศูนย์
เออหามัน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 นี่ทั้งหมดมันสิมีอะเลขสามตัวเลยวันต่อไปเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดศูนย์น่ะ
อืม
มันสิมีสามตัวนี่หนีเลยวันทอเลขบนน่ะจดไว้ก็ได้ว่าได้เป็นหยัง
เอาเอาห้าแปดศูนย์น้ำ
ให้เจ้าไล่เอาวันพันว่าน่ะ เจ้าเสียมักตัวไหน
นี่จะมักมันนี่จะมักตัวไหนเลยนี่
ว่ามักหาแปดศูนย์
จะมักหาแปดศูนย์
แมน
อยู่ไหนนั่นน่ะ
เออเพิ่นว่ามีศูนย์บัดเนี่ยเพิ่นมาเปลี่ยนแปลงอยู่เนี่ย
อ๋อมีศูนย์เหรอ
เอามันสี่หลายตัว เอาละบาดนี้
มันสิไล่ก็พอ
อืม
บาดนี้สองตัวบน
เอาตัววงกระตัดเอาจังซั่นละ
ตัดเอาไหนนี่ดิ
อืม
ห้าแปดแปดศูนย์แปดสามสันวะสามตัวสันวะ
ห่วย
อืม
ห้าแปด
ตัดเลขสามตัว
ห้าแปด
ห้าแปดแปดศูนย์
แปดสาม
ห้าแปด
เออแปดศูนย์ตัวหนึ่ง
แปดสาม
เอาไว้ล่างเนี่ย
เออ
โอ้ย
บอบอ
จักหางนี่
ตามหางตัวเนาะ
สามหาง
ห้าแปด
แปดสาม
แล้วก็
แปดสามแปดศูนย์เนี่ย
อืม
เออเป็นขยายไปใหญ่เลยนะมันก็หลายเนาะคือผู้ใหญ่ห่มผ้าหน้าสาวเนาะแม่นบ่
แปดศูนย์เอาก็ซ้ำกันในนี่ละเอา
มันหลายอยู่ดอกแต่ว่าวงแดงเอา
มันเดี๋ยวเบิ่งคือหลายซื่อๆดอก มันเลขอยู่ในนี่ละนี่
มันเลขสามตัวนี่แล้วก็ค่อยสิเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่อย
เลขสามตัววนอยู่นี่
อาจารย์ว่าคาดจะมีศูนย์ก็ได้นะ
เอาบาทนี่
เขาเอาให้มาหกตัวพุ่นอ่ะหกเจ็ดตัวให้มีสามตัวอยู่นี่เนี่ย
เอา
ให้คัดเอาหนึ่งแน่นอนนี่อาจารย์ว่า
ถึกแน่นอน
เออสามตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดเก้า
เอาล่างบัดนี้
ล้างไว้ให้เจ็ดแปดเนาะอันกับเจ็ดนั่นแหละกับเจ็ดศูนย์เนาะ
ล่าง
ล่างสองตัวเลย
จักหาง
ข่อยย่านเจ็ดบ่มาทีนี้
เอา
เออข่อยก็เลยเถียงให้เปลี่ยนบ่เปลี่ยนดอกก็จะเพิ่มได้บ่
ได้
ได้
ก็เป็นสามหางลัง แม่นบอกว่านี่
เพิ่มใส่ก็เพิ่มมาโลด
เฉพาะล่างนะครับ
เพิ่มสองตัวเป็นห้าศูนย์กับหกศูนย์ไหม
ได้
เอาได้
ถ้าเจ็ดไม่มามันต้องมีหกกับห้านะทีไหม
อันใดก็
โอ้
อืม
อันยังก็
มีหกกับห้าเลยดิ
อันยังก็ถ้าเกียรติไม่มา
ถ้าเจ็ดบ่มาดิ
ตัวไหนสิมาแทน
หกกับห้าที่เรียกเอาตัวใดดี
อ่าเรียกตัวไหนที่นี่
นี่เรียกก็ที่เรียก
เรียกตัวใด
เรียกหกก็ได้เรียกห้าก็ได้ แต่ว่าก็เอาเอาห้าศูนย์หกศูนย์ไปก่อนเนาะ
อ่า เอาตัวไหนนะ
ห้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
ห้าศูนย์หกศูนย์
เอาสรุปแล้ว
แม่น
สองตัวล่างมีอย่างแน่
มันมันสิหลายตัวผลไหม
ห้าศูนย์หกศูนย์
ห้าศูนย์หกศูนย์
เออสิเปลี่ยนตอนนั้น แต่ว่าสิลงบ่เก็บเอาเจ็ดแปดตัวเดียวก็พอละวะ
อ่าสามหางพอ
อ่า เจ็ดแปดแล้วก็ห้าศูนย์หกศูนย์เนาะ
แล้วก็หกห้าตัวหนึ่งก็พอมามากอดคอกันบ่เอากันแล้วเอาบอกไปเพิ่นบอกซื้อเอาเอง
แมน
ล่าง
อืมแต่ตัดสินใจไปแล้ว
ตัดสินใจเลยดิเจ็ดแปดเนาะ
เจ็ดแปด
มันมันมันเจ็ดมันห้าหกเจ็ดไหมข่อยเรียกเอาเจ็ดบัดนี้เดี๋ยวถ้าเจ็ดบ่มาละบัดน่ะหากับหกมันต้องมาแทนทันทีดิมันจะมาหกหรือจะมาห้าเท่านั้นแหละเนาะเว่าไทยเนาะ
อืม อืม
เบิดมองเขียนแล้ว
ขอเว้าไทยหน่อย
ไทยเนาะ
ขอเว้าไทยหน่อย
จะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้
อืม
เอาซ้ำนี้
ตำนี้พอถ้าเกียรติไม่มานะ
บาทนี้
อืม
ถ้าเกียรติมาเนี่ยมันจะเกียรติแปดหรือเกียรติห้าเกียรติหกก็ได้
อ่า
อันนี้บอกไปก่อนดิ
อืม เอา
แม่นบ่
แต่บ่ได้
ถ้าถ้าเกียรติมามามันจะเกียรติเจ็ดมาเนี่ยมันจะมีเกียรติแปดเจ็ดห้าเจ็ดหกตัวนี้
บ่ได้เขียนให้เด้อ
บอกว่าเขียนเว้า
บอกไปซื้อไทยเกียรติมาน่ะ
เว้าซื่อๆถ้าเกียรติมาน่ะถ้าเกียรติมามาเนี่ยมันจะออกห้าศูนย์กับหกศูนย์
อืม
อืม
หกกับห้ามาแน่นอนวันนี้ถ้ามันเนี่ยมาเจ็ดอะ
วงกลมเม็ดเดียวบัดน่ะ
เจ็ดแปดน่ะนอกลางแม่ข่อยมักเจ็ดแม่ในใจข่อยเนี่ยนะมัก
เจ็ดแปด
อืมอืม
เจ็ด มันเนาะ
แต่ถ้ามันบ่มามันสิมา
เออ มันจะหากับหกมาแทน
ห้าหรือหก ครับ
อันนี้ข่อยก็เว้าบ่ได้มันหลาย
อ่า
อืม
บนเด้วงตัวใด
วนก็บักแปดหาสองไอ้บักสองหาแปดนี่แหล้วข่อยมักอ่ะของข่อยเนาะ
อืม
สองห้าแปด
อันนั้นของอาจารย์เนี่ยนะบักหาแปดศูนย์อ่ะ
โอ้อันนี้เขาให้มาที่หลัง
อืม
เออ อาจารย์ให้มาด้วยนั่นนะ
นะมาตัวนี้กับวงตัวนี้
อืม
เออ อาจารย์สวัยนี่ก็ได้หาสองสองหาสองหาแปด
อ่าอาจารย์ส
อาจารย์สบายแล้วตัวไหนอาจารย์สบายอ่ะ
เอออาจารย์สวัยสองหาแปด
สองห้าแปด
เริ่มเป็นจานแล้ว
เออ
เลขอาจารย์ให้
เนี่ย
อันนี้
เอา
มานี่ห้าแปดศูนย์
อันนี้อาจารย์ อาจารย์สอนข่อยนี่แหละบักกันสูตรอันบักแปดกับศูนย์เนี่ยมันซ้นกันเนี่ยเพิ่นให้มาบังหันน่ะ
ขีดเส้นใต้
สองตัวบนก็น่าจะเป็นห้าแปด
แม่นของอาจารย์เนี่ยมันหาแปดศูนย์
นาน วงไว้ก่อนเลย
ตอนนี้ มันหนาซ่วงกันเนี่ยเนาะหนาเสียงกันเนี่ยเนาะ
อืม อ้าวโอเค บ่ได้หลายตัวดอกพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งอาจสิ
แต่ว่าเลขเจ็ดตัวน่ะ มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดศูนย์เนี่ยคือเลขสามตัวเนาะในเนี่ย
อาจจะเป็นตัวไร้ไผ่ใหญ่แน่เด้อจักหน่อย แต่ว่าเลขบ่ได้ไปหลายตัวนั่น
เออ มันน่ะมัน หนึ่งสองสามสี่ห้าแปดศูนย์เนี่ยมีสามตัว
อ่า
สามตัวบนแน่นอนให้จับเอาก็ได้ พี่น้องว่ามักที่ผมจับอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวสิโชว์แล้ว
เขียนให้เพิ่น เนาะ
ได้เวลาโชว์
บอกไปเลยดิ
อ่ะ
เออ
ไม่มีโค้งสุดท้ายอีกแล้วพ่อสวัย
บ่มีมีเท่านั้นแหล้
อ่ะ
วเออมีเท่านั้นนี้
ม้วนเดียวจบ
แม่นถึงแน่นอน
เอาบานี่พี่น้อง
อืม
สแคปสแคป
บ่ผิดหวังเด้อพี่น้อง
ฮะ
ฮะ
บ่ผิดหวัง
บอกค่อยแท้บ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวัง
กดเพย์
เออนี่แม่
ตัวไหนบ่ผิดหวังอ่ะ
บ่ผิดหวังน่ะสองห้าแปดเนี่ย
โอ
มันก็มีอยู่ในตำราอีเหม็นเนี่ยตำราเพิ่นเอาอาจารย์ก็ส่งมาให้กันตัวเดียวกันน่ะทำตัวเดียวกัน
้
เพิ่นนั่นเอาศูนย์มาเนี่ยเพิ่นเอาห้าแปดศูนย์
อืม
อืมอันอาจารย์เพิ่นส่งมาให้ที่หลังน่ะคือห้าแปดศูนย์
แม่นเพิ่นว่ามันแถวเดียวกันละแต่ข่อยนี่เรียกเอาสองห้าแปด
อืมสองแปดห้าสองห้าแปด
เออสอง สองห้าแปดของข่อยมันศูนย์แปดกับศูนย์
ครับ
ของเพิ่นมันศูนย์ศูนย์กับแปดคือกัน <laughs> สับกัน
ล่างนี่มีแค่นี้
อะไรมีแค่นี้ อาจารย์เพิ่นมาให้มาหน่อยอาจารย์
สิบหก สิบหกกุมภาหกเก้าไม่ผิดหวัง
เออผมเขียนผิดพอคอพอนะ
เออบอก
มือคือไปจังซั่น
เอา
บ่เป็นหยังดอก
ไปแล้ว
โอ
สิบหกกพ้อเดี๋ยว
ก็ใส่กอไปสิ
พฤษภาพุ่นน่ะ ไปพฤษภาพุ่นลึก
เขียนผิดเขียนผิดพี่น้อง
เออ
ขอโทษขออภัย
นี่แล้วก็ตำนี้เลยแหละบัวตาดีอ่ะ
บ่เป็นหยัง
แม่น
มือมันไปยังไงบุเนี่ย โอ้อ่านหลอกบ่น้องพี่น้องเอ้ย
เออพี่น้อง
ออกออกออก
เดี๋ยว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 เขียนไหม
ยังไงก็รู้อยู่แล้วว่างวดนี้
ถึงพี่ดอก มันเจ็ด
อืม
เจ็ดหาหกเจ็ดทีนี้เลขล่าง
เดี๋ยวจะไปลบจะไปลบ
เอานี่ละ
ไม่ต้องลบออก
อืม
เขียน
เลข
เออ
ผิดเด้อพี่น้องขออภัยบ้างหัน
ล่างหาหกเจ็ดทีนี้เลขล่างนั่นน่ะข่อยเลขคัดเอาเจ็ด
เขียน เขียนบันผิด
หากับหกห้ามันออกห้ามันเจ็ดประมาณเนาะพี่น้องห้าหกเจ็ดนี่
อ่ะมาสรุป
มาแน่นอนเลย
มาแน่นอน
สรุป
มาแน่นอน
สรุปเลขหลักสามตัวนี่แปดเก้าศูนย์นี่มาแน่นอน
มาแน่นอนครับ
อย่างน้อยหนึ่งตัว
อย่างน้อยหนึ่งตัวบน
ส่วนสามตัวก็ตามนั่น สูตรพ่อไสวสองห้าแปดแล้วก็มีตัวกันตัวหนึ่งสี่แปดสามส่วนอาจารย์ที่หูจักกันส่งมาให้ก็คือห้าแปดศูนย์
แมน ห้าแปดศูนย์
ห้าแปดแปดสามแปดศูนย์ตัดมาจากสามตัวนะครับบ่แม่นเลขหลายตัว
แมน แมน
อันนี้บนล้วนๆล่างมีสามหาง
บนเฉพาะบน
เจ็ดแปดห้าศูนย์หกศูนย์แค่นั้นนะครับพี่น้อง
แมน
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็
รวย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 น้องแม่
รวย
รวย
ตอง
รวย.